ใครจะเข้ามาดูบ้าง
ไม่มีใครมาดูไอ้เพจ ไอ้ไอ้ยำยำเลยอะ ฮะ ดูดูดิ มันดูว่างเปล่าไม่มีใครเลย
ไลฟ์เพื่อ
<laughs> เออ เป็น เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ ไม่ <laughs> เป็นไร เผื่ออนาคตผมจะบันทึกไว้ในเพจนี้ว่า ถ้ามันดัง ครั้งแรกที่ผมไลฟ์สดในเพจนี้คือ
ไม่มีคนดู
ไม่มีคนดู <laughs> มีผมกับกับแฟนผมสองคน <laughs> คือเป็นวันแรกที่เราสร้างเพจ
ไปยังไม่ได้ดูเลยว่าเขา
สร้างเพจอ่าคน คนบ้านนาหมาบ้านนอก แล้วก็เราเราจะเรามีช่องของตัวเองคือช่อง YouTube ช่อง YouTube เราก็ ชื่อ คนบ้านนอก เอ้ยใช่ไหม
จะเอาเบอร์เกอร์ไหม
ใช่ไหมเพจไอช่อง YouTube เราชื่อช่องอะไรนะ
คนบ้านนาหมาบ้านนอก
คนบ้านนาหมาบ้านนอกเหมือนกัน เอาเอาดิเดี๋ยวไหม ทันไหมเออเดี๋ยวไปไปซื้อข้าวก่อน เราจะแวะซื้อข้าวก่อนกลับบ้านนะครับ
ขับ
เอายังไงว่า เอ้าผู้ใดมาเบิ่ง
ไม่รู้ก็ถามสิว่าใครมาดู
เป็น เป็น
ใครส่งมาดู
คือ
โอ้ยดูหน้าเมียด้วยหน้าเมียสดมาก
คือเพิ่งเพิ่งเปิดเพจเนาะ คือ คือ คืออยากลองทดลองว่ามัน มันจะดังไหม ก็ บ่ฮู้อนาคตสิเป็นแนวใด เอา เป็นว่าก็ ก็ลองเบิ่งแล้วกันนะครับ ลอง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 สร้างเพจเบิ่งก็ ก็เก็บไว้เบิ่งนี่แหละ เก็บไว้เบิ่งไว้ให้กำลังใจเจ้าของ เอ่อมันก็เหมือนเปรียบเสมือนเอ่อ สมัยแต่กี้มันก็สิเป็นการถ่ายรูปเนาะครับ ล้างรูปแล้วก็เก็บไว้ สมัยซุมื้อเราก็สิเป็นการ การบันทึกไว้ในวิดีโอรึบันทึกไว้ในสื่อต่างต่าง จะเป็นสื่อแม้สื่อทาง Facebook หรือเป็นสื่อทาง ทางเพจนะครับเนาะ บ่มีคนเบิ่ง อันนี้คือเว้าประมาณว่าเว้ากับเจ้าของ แล้วก็บันทึกไว้ให้เจ้าของเบิ่งเนาะ เออ ก็ ก็อยากมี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 ความทรงจำ อยาก อยากเก็บความทรงจำไว้ทางทางสื่อหรือทางเพจต่างต่างเนาะ เฟซส่วนตัวหรือจะเป็นเพจ เพจเนี่ย เพจนี้สร้างขึ้นมาให้ให้ ให้หมา อืม ให้สร้างขึ้นมาให้หมาแล้วก็ เป็นคอนเทนต์ที่คิดขึ้นมาแบบ แบบคลายเครียดในช่วงยุคโควิดนะครับเนาะ ทาง Facebook ก็สิเป็น เฟซ Facebook ก็เป็น เป็นอัปคลิปไว้ล่ะครับ อัปคลิปไว้ให้ ให้เบิ่ง อ่า ให้ ให้คนเบิ่งเป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนเนาะครับ คือเราก็ใหญ่มาจากบ้านนอกบ้านนาเนาะ ก็สิว่าจั่งใดล่ะนะ ก็ ก็เติบโตมาจากข้าวเหนียว เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็เติบโตมาด้วยตนเอง เติบโตมาด้วยสองมือสองขา ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ มันก็บ่ได้มีคนเบิ่ง ก็ ก็คือผมเว้า เว้าคนเดียวนี่ล่ะนะ เอาง่ายง่ายผมเว้าคนเดียวก็บันทึกไว้เจ้าของเบิ่งในเพจในหยังไปซั้นล่ะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่ะ เราหยุด เราหยุดไลฟ์จั่งใดบาดนี้ เสร็จ